มื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินคือเก่าหั้นล่ะทุกคนเอ่ย มามามาดังไฟนึ่งข้าวนึ่งน้ำ การนึ่งข้าวเหนียวอยู่เฮือนข้อยก็จะประมาณนี้เนาะทุกคน ดังไฟด้วยฟืน แล้วก็นึ่งใส่ไหแบบนี้เลย นึ่งข้าวปะไว้แล้วก็สิมาคั่วหอมแดงหมักเผ็ดกระเทียมเนาะ คั่วไปคั่วมาจนว่ามันสุกหอมเนาะทุกคน แล้วก็สิเอาอันหน่อไม้มาต้มใส่กับน้ำยานาง สำหรับหน่อไม้นี่เป็นหน่อที่ว่าสุกแล้วเด้อ ที่อันเขาเจ้าเผาขายอยู่ตลาดหั้นนะ เพิ่นซอยเป็นตอนน้อยๆน้อยๆขายอยู่ในตลาดเนาะ ข้าวเราก็สุกแล้วเนาะ แล้วก็สิเอามาวียัดใส่ติ๊บปะไว้เลย แล้วก็สิมาซอยผักหอม มีหอมป้อม หอมบั่ว หอมเปเนาะ สำหรับเมนูมื้อนี้เราสิพาทุกคนมาเฮ็ดแจ่วหน่อหรือว่าซุบหน่อไม้กินเนาะ เอาอันหอมแดงกระเทียมหมักเผ็ดที่เราคั่วไว้สุกๆหั่นมาตำ อ่า ตำให้ละเอียดแล้ว แล้วเราก็สิเอาหน่อที่ต้มใส่กับน้ำยานางหั่นลงไปตำๆๆให้มันเข้ากัน ปรุงเครื่อง อ่า ใส่ปลาแดก ข้าวคั่ว ซิมเอื้อซิมเกลือแล้วเนาะ มันพอดีแล้ว แล้วเราก็สิอั่นเอาผักหอมที่ซอยปะไว้หั่นลงไปเลยทุกคนเอ้ย ตำให้มันเข้ากัน บัดนี้นะก็ถือว่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะ มาเด้อ มากินข้าวนำข้อย ซุบหน่อไม้ข้อยแล้วแล้ว มาเด้อ มาเด้อ
ทักทายสบายดีทุกคนมาเด้อกินข้าวสวยนำกัน อ่า มื้อนี้เราก็มีซุปหน่อไม้เนาะ ของแซ่บ อาหารแซ่บบ้านเฮาเนาะ ของกินขึ้นกับผู้มักทุกคนเอ้ย แต่ว่าอั่นสำหรับข้อยนี่ก็มักอาหารประเภทอาหารพื้นบ้านเนาะ กินอาหารประเภทนี้หั้นนะ ถือว่าบ่เคยเบื่อจักเทื่อเนาะทุกคนเนาะ กินซุปหน่อไม้กับผักอีตู่เข้ากันได้ทุกคนเคยกินบ่เนี่ย ผักอีตู่บ้านเฮานี่แหละทุกคน หรือว่าอั่นเขาจะเอิ้นคนไทยเอิ้นใบแมงลักหั้นนะ ผักอีตู่หรือว่าผักนางตู่เนาะ ผักนอกล้างสะอาดดีแล้วเนาะทุกคนกินทั้งรากเลย ผักแพรวกินกับปิ้งปลาแห้งเนาะ ปลาแห้งค่ะ ปลาขาวปลาน้ำของนะทุกคน ปลาแห้งนี่ข้อยก็เฮ็ดเอง มาเด้อทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อแซ่บๆ ของกินแซ่บๆข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะทุกคนเนาะเข้ากันคักปานหยัง อันนี้มะเขือขึ้นเนาะ